ดีไหม นะอืม
ขออนุญาตกล่าวว่าแยบคายมากนะครับพระอาจารย์
อ่าฮะ
โยนิโสมากสำหรับ
อ่า
ปิฎก ฉบับนี้และทั้งหมดที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ใช่ อืม อ่า
แยบคายมากๆครับ
นะ
สาธุ
นะก็พยายามคิดทุกๆขั้นตอนนั่นแหละนะอืม แม้แต่ รองปกเนี่ยมันเป็นรองปกว่างๆเอ๊ะจะใส่ประโยชน์อะไรเข้าไปดี ไม่ให้เสียกระดาษ รองปกเนี่ยกว่าจะมาเป็นรองปกนี้คิดกัน เปลี่ยนกันหลายสิบครั้งมากนะ ก็คือเพื่อให้เกิดประโยชน์ เราก็เลย คิดว่าทำเป็นไทม์ไลน์ ให้เขาทราบที่มาที่ไปเป็นภาพรวมกว้างๆขึ้นไปอีกว่าเล่มเนี้ย นะคือปัจจุบันเนี่ย มันมาจากไหน นะปัจจุบันนี้มาจากสยามรัฐสยามรัฐมาจากไหน ใบลานอักษรขอม นะอ่ายุคนี้ แต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคมาจากไหน และใบลานอักษรขอมเนี่ยพอไล่ไปแล้วเนี่ยหลักฐานที่เจอเก่ากว่านี้เนี่ยมีอะไร ก็คือยุคพระเจ้าโศก ยุคพระเจ้าโศกเวลาเราพูดถึงพระเจ้าโศกเนี่ยเรามักจะพูดเรื่องเสาหิน ก็เหมือนกับเวลาสุโขทัยยุคสุโขทัยพ่อขุนรามเราก็นึกถึงศิลาจารึกถูกต้องไหม เราไม่ได้ไม่ได้ไปไปไปชี้ว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในเสาหิน อ่าคนฟังไม่ดีก็ไป เอ่อไปตีความเอาเองหรือว่าไปโยงให้มันเกิดความคนอื่นเกิดความสับสนนะ ตรงนี้ต้องการ สื่อถึง การมีที่มาที่ไปว่า หนังสือเล่มนี้เนื้อหาในนี้ไม่ได้ถูกแต่งโดยใคร ในกในขอไม่ใช่ นะก๊อปปี้มาจากยุคนี้ยุคนี้ยุคนี้นะ ยุคนี้ ใช้อะไร เป็นอักขระ เราก็ใส่ไว้ให้ด้วย ยุคนี้อักษรขอมหน้าตายังไง ก็ให้คนรู้จักหน้าตาของอักขระ อักษรสยามเป็นยังไงพูดอักษรสยามเราก็นึกว่าภาษาไทยปกติไม่ใช่ นะก็เป็นอักษรสยามมีตัวอย่างมาให้ อักษรภาษาไทยธรรมดาก็ให้เขา มีตัวอย่างภาษาไทยธรรมดาให้ดู ทีนี้ โยมก็นึกถึงคนทำ พอบอก concept นี้ไปปุ๊บคนทำก็ทำอ่ะจะหยิบพระสูตรใส่ละ แล้วพระสูตรไหนอ่ะอ่าเกิดปัญหาอีกแล้วก็เข้ามาถามอีกจะเอาพระสูตรไหน ที่จะโชว์อักขระ ใช่ไหม ตอนนี้ ก็ต้องเป็นพระสูตรที่ ให้ เป็นเป็นเหตุผลถึงการมีสิ่งนี้ ก็ต้องเป็นพระสูตรอะไร พระสูตรเช่นกลองศึกพระสูตรเนื้อแท้ที่ไม่อันตรธานใช่ไหม ในสิบพระสูตรนั่นแหละ ใช่ไหมก็ต้องดึงสูตรที่เป็นแก่นเป็นหลักของเหตุปัจจัยในการได้มาทำหนังสือนี้เพราะอะไร นะ ก็เลยเอาภาษาไทยพระสูตรนี้ พอภาษาไทยพระสูตรนี้เออสยามรัฐต้องเอาตามด้วยไหมเออเอาตามสิเผื่อคนอ่านออกมันจะได้แมทกันอ่า แล้วขอมล่ะ <laughs> ก็เริ่มยากขึ้นนะเออขอมก็เอาตามเนาะอ่าเอาตามไปซะ ก็ต้องไปนั่งแกะของขอมอีกนะ อ้าวแล้วทีนี้พราหมณ์มีภาษาปรากฤตเราจะเอาไหม อ่า ก็เลยคิดว่าเอาอีกนะเออก็เลยอุตส่าห์ไปนั่งนะไอ้หงิกๆตัวเนี้ยมันแปลว่าอะไรอะไรแล้วก็ ไปนั่งเรียงกัน นะแต่ เจตนาเพื่อให้คนที่เวลาอ่านพราหมณ์มีภาษาปรากฤตจะเป็นผู้ได้สดับไปโดยอัตโนมัติ เนี่ยใช่ไหมเกิดคนอ่านเป็นปุ๊บเขาได้สดับในคำตถาคตอัตโนมัติไม่ใช่เอาอะไรกระยึกกระยือไปใส่เล่นๆไปแล้วก็อ่านไม่เป็นไม่เป็นประโยคหรือเป็นประโยคของปุถุชนที่ไม่ได้ประโยชน์ ก็เอาอักษรนั้นแหละมาทำให้เหมือนกับพระสูตรนี้ <coughs> เพราะยังไงในยุคนี้ก็ต้องมีพระสูตร เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม เราไม่ได้มีเจตนาจะไปหลอกลวงว่ามีอักษรพราหมณ์มีที่เขียนอย่างนี้นะแต่อยากให้คนเสพครบได้ประโยชน์ ได้สมประโยชน์ถ้าเกิดเขาอ่านเป็นถ้าเกิดซึ่งส่วนใหญ่ก็คงอ่านไม่เป็นอยู่แล้วใช่ไหม อ่าหรือมองเผินๆพวกเราก็มองมองผ่านก็ผ่านผ่านไปไม่ได้รับประโยชน์ไม่มีใคร ในประเทศไทยจะเสียหายอาตมาคิดว่า หกสิบ เจ็ดสิบ ล้านคนในประเทศไทยที่จะอ่านอักษรพราหมณ์มีเป็นมีไหม หนึ่งคนมีหรือเปล่าใช่ไหม ถ้าไม่มีหรอกดังนั้นการเสียประโยชน์จากตรงนี้ไม่มี ไม่มีแน่นอนใช่ไหม แต่จะได้ประโยชน์สำหรับคนอ่านเป็น ได้ประโยชน์ในเชิงไหนเชิงว่าเขาได้สดับในคำตถาคต ซึ่งพระศาสดาบอกการที่สัตว์โลกเกิดมาจะได้สดับคำตถาคตเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากใช่ไหมดีกว่าเราใส่อักษรพราหมณ์มีอะไรไม่รู้ซึ่งเราจะใส่ก็ได้ นะโดยที่ ไม่มีความหมายเลยก็ใส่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 มันไปทำแบบว่าลวกๆนะแต่เราก็เพียรทีมงานก็เพียรที่จะแกะ อักษรแต่ละอันเพื่อให้มันแปลได้เป็นพระสูตรนี้อ่า ดังนั้นอักขระต่างๆเนี่ยก็จะให้ เหมือนกันในทุกพระสูตรเห็นไหมนี่คือความยาก นะแค่ทำลองปกแค่เนี้ยลงพิมพ์เนี่ยเบื่อไปกี่โลงแล้วก็ไม่รู้ไม่เสร็จสักทีไม่เสร็จสักทีแค่ลองปกอะไรมันมันยุ่งยากวุ่นวายอย่างนี้อืมไม่อยากทำก็ไม่ทำมันก็เลยต้องตัดตัดเป็นลงพิมพ์ไปลงพิมพ์นี่ไม่ทำก็ไม่ทำ เราไม่ได้เอาเร็วเราเอาความสมบูรณ์บริบูรณ์ นะความได้ประโยชน์เป็นหลัก ก็เลยโยมคิดดูว่าแต่ละหน้าแต่ละหน้ากว่าจะผ่านมันนี้มันผ่านกระบวนการคิดพิจารณาถึงประโยชน์และเหตุและผล ทั้งนั้นนะไม่ใช่ ทำตามตัณหาความอยากอย่างนี้นะและ สุดท้ายของการทำพวกนี้เพื่ออะไรเพื่อให้โยมเนี่ยเข้าใจ ใช่ไหม ซึ่งมันเป็น สิ่งที่พระเจ้าบอกเป็นการแสดงธรรมหรือ การให้ธรรมที่บริสุทธิ์ เพราะเพื่อต้องการให้โยมเข้าใจง่าย จากความยากที่โอ้โหอะไรวะพระไตรปิฎกไม่รู้เรื่องเลยแค่พูดก็ไม่อยากอ่านแล้ว ก็จะทำให้น่าอ่านอยากอ่านมากขึ้นใช่ไหมเนี่ย นะ เอ่อ ที่ว่ายากเฉพาะเล่มนี้คือความยากในการทำใช่ไหมแน่นอนเหตุนี้จึงเป็นเหตุผลที่ เราหยิบเล่มนี้มาทำก่อนเพราะว่าเล่มนี้หนาที่สุด เราก็คิดกันเอาเองว่าหนาที่สุดเนื้อหาเยอะที่สุดคงมีปัญหาเยอะที่สุด เราก็เลยหยิบอันนี้มาทำก่อนด้วยเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่สองคือ เนื้อหาธรรมะล้วนๆนะที่เป็นโลกุตระถ้าเราไปหยิบเล่มวินัยมาทำก่อน เออพอทำเสร็จแล้วโยมโอ้โห มันก็ไม่สมประโยชน์ฆราวาสอีกโยมก็มองเฮ้ยโหวินัยทั้งนั้นเลยใช่ไหมปาฏิโมกข์อะไรเงี้ย ทำเสร็จแล้วเกิดเราตายพอดีอะโยมก็ยังไม่สมประโยชน์แต่นี่เกิดทีมงานทั้งหมดตายไปพอดีโยมยังได้ประโยชน์ เอาไปอ่านบรรลุธรรมได้ใช่ไหมเอออย่างเงี้ย เราก็คิดหลายตลบไง ก็เลยหยิบทำเรื่องธรรมะก่อน และทำที่ เล่มที่มีธรรมะดีที่สุดก่อนนะเนื้อหาเยอะที่สุดก่อนนะอ่า อันนี้ด้วยเหตุผลอย่างนี้ นะนะมันมีสตอรี่ที่มาที่ไปนะอ่า <laughs> มีเหตุมีเหตุนะ อ่าเพราะหลักการของปฏิจจสมุปบาทธรรมทำให้เราเวลาคิดอะไรเนี่ยเราคิดหาเหตุหาเหตุ แล้วก็ทำอาให้ได้ผลลัพธ์มันดีที่สุด <coughs> นะ นะเอาอีกไหม อ่า <laughs> มีอีกนิดหนึ่งอ่า ลองปกหลังพอลองลองปกหน้าเสร็จเออลองปกหลังอาจจะเอายังไงดี ลองปกหน้าเป็น อดีตมาถึงปัจจุบันใช่ไหมลองปกหลังเป็นปัจจุบันถึงอนาคตนี่ ปัจจุบันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไล่ไปอนาคตจะเป็นแอปพลิเคชันเป็นอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม ให้มัน มี เออสอดคล้องนะ อะไรนะ ตัวหนังสือ ใช่ใช่ใช่ตัวหนังสือนี่ก็ยังยัง อ่ายังคงคงเดิมไว้นะแต่เราก็จะโชว์ด้วยตัวนี้ เพราะในความคงเดิมเนี่ยเราเอาใส่เข้าไปในเทคโนโลยีอนาคตไง ใช่ไหม เวลาต่อไปเรา เราทำได้อักษรขอมมาได้อักษรสิงหลมาได้แล้วเราก็อัดเข้าไปในอีไตตลอดเลยใช่ไหมอย่างนี้อืม